แต่บางคนน่ะเอาออกจนเกลี้ยงแล้วอ่ะมันก็ไม่ได้สักทีอะไรอย่างเงี้ยถ้าเกิดว่าถ้าเราเล่นมาเกินแบบมาเข้าเดือนที่4แล้วอ่ะมันไม่มีอะไรดีขึ้นอ่ะ ลองนะอันนี้เป็นอีกหนทางหนึ่งที่อยากให้ทุกคนลองก็คือว่า ลองเอางานอ่ะเอาไปลงในเพจ คือย้ายงานไปลงในเพจเลยมันอาจจะง่ายกว่าด้วยซ้ำไปเพราะว่าบางคนอ่ะบางทีคืองานเยอะมากแต่ว่ามันไม่ผ่านลงยังไงก็ไม่ผ่านอะไรเงี้ยทำเองก็ไม่ผ่านในโปรไฟล์อ่ะแล้วระบบมันมันอ่องอ่ะนึกออกไหม คือมันแบบมันเบลอมันอะไรใดๆก็แล้วแต่แหละครูป้อมก็บอกว่าย้ายเลยย้ายไปเพจเลยแล้วอย่างในกลุ่มปิดอ่ะครูป้อมบอกเลยนะว่าให้ทำ2ที่ก็คือว่าทำรอไว้2จุดเลยโปรไฟล์ก็ต้องมีแหละแต่เพจก็ต้องสำรองไว้เพราะเผื่ออะไรปึ้งปั้งขึ้นมาหรือว่า มีเงินกระเป๋าเดียวเนี่ยใส่เงินไว้ฝั่งเดียวอ่ะพอกระเป๋านั้นมันหลุดหายไปก็คือไม่ได้เลยอะไรเงี้ยก็คือจะต้องเปิดเพจรอด้วยแล้วระบบเพจนะครูป้อมฟันธงเพจเนี่ยทำอะไรได้มากกว่านะคะมากกว่าโปรไฟล์เยอะเลย เพจทำอะไรได้มากกว่าโปรไฟล์เยอะไม่ว่าจะเป็นการตั้งค่าหรือการบริหารเนื้อหาให้มันแบบว่าไปขึ้นนะคะไปขึ้นกับ feed อ่ะมันง่ายกว่ามันง่ายกว่าเยอะเลยถึงได้เชียร์ว่าให้ทำเพจตั้งแต่แรก ถ้าอยู่ฝั่ง Facebook อะทำเพจมัน work กว่าทำโปรไฟล์อะมันดีอย่างเดียวคือตรงที่มันมี friend ติดมาก็คือจาก friend กลายเป็นผู้ติดตามตอนที่เราเปลี่ยนโหมดแค่นั้นเองนอกนั้นนี่คือยากหมดไม่ว่าจะเป็นงานเก่าที่เราเคยทำบางทีแบบงาน โรงเรียนลูกหรือแบบงานบวชงานแต่งมีเสียงเพลงแทรกแทรกแทรกเข้าไปเขาไม่แจ้งเตือนไม่ได้แปลว่าเราไม่ผิดแต่ที่เราผิดบางทีมันมีบางอย่างที่ผิดอยู่ข้างในแต่เราหาไม่เจอหรือเราหาไม่เป็นนะคะคือตัวที่ครูป้อมเคยลงวิดีโอไว้ให้คือการจัดการโพสต์อ่ะมันสามารถไปเคลียร์ไฟล์ของตัวเองได้เป็นทีละเดือนเลยเป็นทีละเดือนทีละวันทีละปีเลยอ่ะคือแบบ เคลียร์มืออ่ะต้องเคลียร์มือส่วนใหญ่ที่หายทุกคนคือเคลียร์มือ คือติดอะไรมันก็หายอ่ะเพราะว่าเราต้องเคลียร์มือออกอะไรบางอย่างที่มันไม่โอเคเราต้องเอาออกให้หมด ต้องเอาออกให้หมดเลยถ้าไม่งั้นมันไม่หายจริงๆนะถ้าเกิดโปรไฟล์มันจะเป็นเช่นนั้นแหละเพราะว่ามันผ่านมาหลายคนแล้วไงครูหมายถึงว่าครูแก้ให้นักเรียนในกลุ่มปิดหลายคนแล้ว ส่วนใหญ่มันจะไม่พลาดหรอกถ้าเราเคลียร์มือออกแล้วก็ใช้เวลาแบบรอประมาณสัก1สัปดาห์ขึ้นไปอะไรเงี้ยเดี๋ยวมันก็จะหายเนาะคือเอาง่ายๆเวลาตอนเนี้ยเหมือน feed เขาจะแน่นแหละเหมือน feed เขาจะแน่นเวลาเราส่งตรวจหรืออะไรใดๆอ่ะเหมือนต่อคิวยาวมากแล้วพอต่อเสร็จบางทีมันก็ระบบมันก็ตีกลับมาอะไรอย่างเงี้ยตีกลับมาอีกก็ตั้งไม่ได้อีกอะไรเงี้ยแต่ในการตั้งค่าถ้าเกิดว่าตั้งแล้วเงินมันขึ้นเนี่ยแต่ยังเชื่อมต่อบัญชีไม่ได้ก็ยังไม่ใช่ปัญหาส่งอย่างที่เคยพูดไว้แหละว่าในเรื่องของการตั้งค่าใน Facebook อ่ะส่งไปรายงานปัญหาไป ส่งไปรายงานปัญหาไปควบคู่กันทำอย่างใดอย่างหนึ่งไม่ได้ต้องทำคู่กัน ทำคู่กันทุกๆคนที่ตั้งค่าไม่ได้รายงานปัญหาให้ต่อเนื่อง รายงานปัญหาให้ต่อเนื่องว่ามันเป็นเพราะอะไรหน้าไหนบ้างที่มันเป็นอย่างนี้กี่รอบหรืออะไรอย่างเงี้ยต้องทำต่อเนื่องนั่นแหละทำวิธีการเดิมๆแหละมันอาจจะต้องใช้เวลาในการรอ